ในช่วงวันนี้มีอะไรมาส่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ต่อเนื่องจากการโดนดอย แว่นกันแดดของคุณแม่แฟนนะคะ ที่แบบทยอยมาส่งเรื่อยๆ ตัวนี้เนี่ย สั่งมา อันนึง มี 38 บาทกับ 52 บาท จริงๆมันเป็นแบบเดียวกันนะ แต่ว่ามันคนละสีคงแบบแล้วแต่ว่าเขาฮิตไม่ฮิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรื่องของเรื่องคืออันเนี้ย มันมีที่กันแดดด้านข้างด้วย ไม่รู้คุณแม่จะใส่ไหม เพราะว่ามัน วัยรุ่นมาก <laughs> นะคะ ก็ส่วน อีกอันนึงก็เป็นแบบนี้ นี่อันนี้คุณแม่น่าจะชอบ มันจะกันด้านข้างด้วยนะคะ ก็สำหรับผู้ใหญ่ที่ผ่าตัดต้อมาก็เหมาะดีเนาะ ส่วนพรุ่งนี้จะมีอะไรมาส่งอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ